ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง Channel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทอญ ห้าราศีเตรียมรับทรัพย์ ดวงเศรษฐีกำลังเปิด เงินไหลมาเทมา จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนกันบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง ราศีเมถุน ในชาวราศีเมถุน เป็นปีที่เรื่องเลวร้ายที่ผ่านมาจะกลับมาดีแล้ว ดวงชะตาพลิกผัน ชีวิตเปลี่ยนไปในทางที่ดีมากๆ เรียกว่าบุญภาวาสนาส่ง จะมีโอกาสที่การงานจะผ่านพ้นอุปสรรค และเรื่องเหนื่อยๆกำลังจะหมดสิ้น เป็นการเริ่มต้นใหม่ มีความสำเร็จให้ยิ้มได้บ้าง และมีความก้าวหน้า เหมาะแก่การเปลี่ยนงาน หรือเริ่มต้นงานใหม่ๆ การเงินของชาวราศีเมถุน การเงินจะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้เลย ทำให้มีกิน และเหลือเก็บเหลือใช้ ในช่วงครึ่งปีหลัง จะสามารถกอบโกย จะมีเงินเก็บก้อนโต สอง ราศีพิจิก ในราศีนี้เป็นปีที่สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ ทั้งนี้อาจจะเหนื่อยเยอะหน่อย เพราะมีความก้าวหน้าในอาชีพแน่นอน สุดท้ายจะมีโอกาสที่คุณจะได้รับค่าตอบแทน การงานบอกเลยว่า ครึ่งปีแรกอาจจะต้องกั้นใจและฝืนทำในสิ่งที่ไม่ชอบ แต่หลังจากผ่านช่วงกลางปีนี้ไป จะมีข่าวดีและความสำเร็จรออยู่ ใครอยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ขอให้เริ่มลงมือทำ จะประสบความสำเร็จ มีโอกาสที่การเงินจะพุ่งขีด การลงทุนเพื่อการตอบแทนจะดีที่สุดในปีนี้ เป็นปีที่จะมีโชคลาภเข้ามาอย่างแน่นอน สาม ราศีพฤษภ การงานของชาวราศีพฤษภ เรียกว่าดีจัดจ้าน ทุกอย่างจะดีอย่างโดดเด่น ไปจนถึงปีหน้า และจะได้เจอกับงานที่ได้รับโอกาสใหม่ๆ ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่ ก็จะมีคนคอยช่วยเหลือ มีการขยับขยาย และเกิดความมั่นคงดีมาก การเงินของชาวราศีพฤษภ การเงินจะดีมากๆ มีโชคลาภ การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง และจะได้รับคำตอบที่ดีต่อใจ การทำธุรกิจ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ปีนี้ดี สามารถลงมือทำได้เลย คุณจะมีโอกาสเป็นเศรษฐี สี่ ราศีเมษ การงาน สำหรับเรื่องของการงานในปีนี้ มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนงานสูงมากๆ แต่เมื่อเกิดขึ้นจะนำไปสู่เรื่องที่ดีในอนาคต จะมีความโดดเด่น สามารถมองดูอาชีพที่เกี่ยวกับการค้าการขาย จะช่วยทำให้เติบโต งานไปได้ไกล ส่วนการเงินถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับชาวราศีเมษ เพราะว่าโอกาสในการขยับขยายมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะด้านการลงทุน หากมีการเปลี่ยนแปลง วิธีการทำงานก็จะมีการตอบแทนที่ดี แต่ควรระวังในเรื่องของการหมุนเงิน อาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังได้ วางแผนการเงินให้ดี นอกเหนือจากนี้ โชคลาภรอยเด่น มีโอกาสเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แล้วถูกรางวัลใหญ่ เศรษฐีหน้าใหม่ หนีไม่ไกลเกินเอื้อม สุดท้ายนี้ ราศีมังกร สำหรับช่วงครึ่งปีแรกอาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ในช่วงครึ่งปีหลังจะดีขึ้น เรียกว่าเป็นปีของชาวราศีมังกร ทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้ ควรมีสติ วางแผนในการทำงานล่วงหน้า ซึ่งงานของคุณจะมีความท้าทายที่นำมาซึ่งความสำเร็จ นอกจากนี้ทุกคนยังจะได้รับข่าวดีในช่วงครึ่งปีหลัง โดยผลพวงจากสิ่งที่ทำมาในครึ่งปีแรก การเงินค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องของการเงิน สิ่งที่วางแผนเอาไว้จะสำเร็จสามารถหาเงินได้หลายทาง ในเรื่องของการลงทุนหรือเสี่ยงโชคอาจจะยังไม่ใช่ทางในปีนี้ ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ